เก็บพริกกันครับ พริกมันร่วงหมดเลยนี่ สวัสดีตอนเช้า เก็บพริกไปป่นเห็ดก่อนเนาะ พอตำนะ ครกเดียวนะ พอได้กินกับพริก กินกับเห็ด เห็ดปวก <coughs> มันหล่น มันร่วง นี่ มันร่วง FC ทุกคน เราไม่ได้มาถอนหญ้าอีก ตอเก่านะเนี่ย พริกตอเก่าที่เราตัดต้นมันออก เหลือแต่ตอ แล้วมันเกิดใหม่ ลูกสวย ลูกดกเลย ลูกใหญ่ด้วย อาจจะไม่เผ็ด อันนี้พริกนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง เราไม่ได้เก็บ เราเก็บเอาแค่นี้ เอาพอแต่ตำ ป่นอันนั้น ป่นเห็ด ยังอ่อนนะมั้งเนี่ย ยังอ่อนๆ อย่างนี้มันไม่ค่อยเผ็ดหรอกเนาะ นี่มันร่วง มันร่วงเต็ม นี่ก็พอครกหนึ่งแล้ว เอาไปตำนี่ครับ ป่นเห็ดครับ น้ำพริกเห็ดโคน เห็ดปลวก เห็ดปลวก แค่นี้ เห็ดปลวกเก็บแถวนี้แหละ เดี๋ยวเกิดอีก หลังจากที่เราเก็บเห็ด กูเก็บเห็ด เก็บอันนี้ อันนี้เก็บพริกมาเนาะ เราจะคั่วครับ อันนี้ก็เห็ดปวก เห็ดปวกที่เราทำกับข้าวเนาะ ที่เราเก็บมา เห็ดปวก เห็ดโคน นี่เห็ดโคน อันนี้ก็ยอดมะขาม เราจะทำการคั่วพริกก่อนเนาะ คั่วพริกแล้วก็ อันนี้ เราไม่ได้ปิ้งย่างเนาะ เราจะคั่วให้มันสุกก่อนเนาะ คั่วเห็ดให้มันสุกก่อน คั่วเห็ดกับ คั่วเห็ดว่าจะตำน้ำพริกเนาะ ตำน้ำพริกเห็ดโคน เห็ดโคน เราล้างแล้ว ได้เยอะอยู่ครับ เราแบ่งไว้เนาะ เป็นสองเมนูเนาะ อันนี้ก็เมนูตำป่น ตำน้ำพริกเห็ดโคนเนาะ หรือว่าเห็ดปวก เห็ดปลวก แล้วแต่จะเรียกเห็ดปลวก เห็ดปวก เห็ดโคน นี่ เราล้างแล้ว เหลือเท่านี้แล้ว อันนี้เอามาตำน้ำพริกเนาะ ส่วนที่เหลือก็ขนาดนี้แหละ เท่ากัน ว่าจะเอาไว้ทำ เอาไว้แกงนะมั้งอันนั้น มื้อต่อไป อันนี้ตำแค่นี้ก่อน กินแค่นี้ก่อน กินกันสองคนกับแม่ <coughs> มันเกิดอยู่ที่นี่แหละครับ เกิดอยู่ภาคกลางนี่แหละ ดูคลิปที่ตอนที่เราเก็บมาก็ได้เนาะ จากคลิปที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ทำกับข้าวก่อน <laughs> คั่วใส่ยอดมะขามอ่อนครับ ทีแรกว่าจะหมกใบตอง ทีแรกว่าจะหมกใบตองก็เลยไม่ได้หมก คั่วเลย เตาถ่าน คั่วใส่ยอดมะขาม ไม่ใส่เกลือก่อนนะ นิดนึง คั่วพริก เทียม พริกที่เราเก็บมา นี่น้ำในเห็ดมันออกแล้ว นี่ โอ้ น่ากินมากครับ FC ทุกคน หอมแล้ว กลิ่นหอมแล้ว เริ่มเก็บได้แมงลักมาเนาะ ผักอีตู่ ดูใกล้ๆ เนาะ น่ากินไหม <laughs> โอ้โห ดูนะ โอ้โห ยั่วๆ ยั่วๆ คิดถึงธรรมชาติตอนที่เราอยู่ภาคอีสาน แต่ในเดี๋ยวนี้อยู่ภาคกลาง ภาคกลางแล้ว ภาคกลางก็มีเห็ดเหมือนกัน เกิดตามธรรมชาติเนาะ เห็ดปลวก เชื้อเดิมแล้วมั้ง เพิ่งมาเกิดปีนี้เนาะ เรามาอยู่นี่ 5-6 ปีแล้ว เพิ่งจะเห็นเห็ดเนี่ย อยู่ในพื้นที่นั้น ตรงที่เราเผาถ่านน่ะ แซ่บ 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 คักเนาะ ตำน้ำพริกเห็ดโคน เดี๋ยวจะเอาต้นหอมใส่ด้วย หอม นี่ หอมที่เราปลูกไว้ นะ ให้มันสุกก่อนเนาะ เข้าไปส่วนประกอบ อันนี้ก็สุกแล้ว แต่มัน ให้มันนิ่มๆ หน่อย ส่วนขาเนี่ย นี่ ขาเนี่ย ไป แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว คั่วพริก พริกสด พริกสด ส่วนกระเทียมก็เผาเอา คั่วพริกกระเทียมเสร็จแล้ว ใส่ลงไป ใส่พริกกระเทียมแล้วก็ผงชูรสเนาะ ผงชูรสก็จะหมด แค่นี้แหละ อร่อยเหมือนกันแหละ พอประมาณ ไม่ต้องใส่เยอะ รสชาติเห็ดก็นัวแล้ว <laughs> กระเด็นใส่ลูกตา ป่นเห็ด ป่นเห็ด แซ่บแบบบ้านๆ แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ทุกคน ช่วงนี้เห็ดปวกมันขึ้นเนาะ เพราะว่าพายุปลายฝนต้นหนาว พายุปลายฝนต้นหนาวมันจะเกิด ฝนมันตกโปรยๆ เนาะ โปรยๆ แต่ลมหนาวเข้ามาด้วย แต่ตกทั้งวัน ตำพริกให้ละเอียดหน่อย จะกินง่าย จะได้ไม่ต้องเขี่ยพริกออก เรากินพริก เนี่ยปรุงเสร็จแล้ว ใส่เห็ดลงไป เห็ดคั่ว คั่วยอดมะขาม เราไม่ได้ปิ้งย่างเนาะ เห็ดคั่วยอดมะขามลงไป ถ้าปิ้งย่างรสชาติหอมอีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าหมกใบตองก็รสชาติเหมือนกับคั่วนี่แหละ ถ้าหมกใบตอง แต่มันได้กลิ่นใบตอง ไป พอดีเลย เมนูเดียวละมั้งเนี่ย <laughs> กินเมนูเดียวละมั้ง แล้วก็ นี่ ผักชีต้นหอม ส่วนประกอบ หางเครื่องไม่เต็มวงก็กินได้ ขอให้มีพริกเกลือผงชูรส ก็อร่อยได้ แซ่บๆครับผม ตำก่อนเนาะ ป่นเห็ดปวก หลานก็งอแงโวยวายกำลังหยอกกันอยู่นู่น เสียงดังหน่อยเนาะ เสียงเด็กมันเข้าก็ถือว่า เขาว่าเป็นเสียงเด็ก คลิปเด็กอีก ทั้งๆที่ผู้ใหญ่ทำ ทำกินแบบนี้นะครับ FC ทุกคน เอาแบบง่ายๆเด้อ ไม่ต้องวิถีพิถันอะไร ต้องหางเครื่องครบไม่ครบก็กินได้ ทำกินเอง ป่นเห็ดปวก น้ำพริกเห็ดโคน เห็ดโคน เห็ดปลวก มันก็เหมือนซุปเลยนี่เนาะ <laughs> ป่นก็ซุป ซุปก็ป่น แล้วแต่จะเรียกเอา ให้ชิมดูก่อนเนาะ เราเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองแล้ว เกลือก็เราคั่วใส่นั้นแล้ว ใส่เห็ดแล้ว นี่ อื้อหือ เค็ม <laughs> ไม่เค็มหรอกครับ พอดี พอดีคำ พอดีอร่อย กินได้ รสชาติแบบว่า เปรี้ยวนิด เผ็ดหน่อย เราใส่มะขามอ่อน เปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อย เปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อย นัวๆ กินกับ เราเก็บกระถินริมรั้วมา ผักก็มีประมาณนั้นแหละ เราไม่มีผัก เราไม่ได้ไปเก็บ เรากินแบบ เท่าที่หาได้เนาะ มีครบทุกอย่างก็เป็นไปไม่ได้หรอก เราต้องขัดเขินหน่อย แน่ ที่นี่อิ่มแล้ว แม่เอ้ย แซ่บๆครับผม ป่นเห็ดปลวก ป่นเห็ดปลวก น้ำพริกเห็ดโคน แซ่บๆ
ไหนเวที ไม่เหรอ มีภาษา ครูไปก่อน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กินข้าวด้วยกันครับ ป่นเห็ดโคน หรือว่าเห็ดปลวก น้ำพริกเห็ดปลวก ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆ นี่น้ำพริก เดี๋ยวเทปหน้าจะทำแกงเนาะ กระถินริมทาง น้ำปลาร้า ถั่ว <laughs> ลืมเก็บ ไม่ได้เก็บถั่วหมดแล้ว เหลือไม่กี่ลูก แซ่บด้วยกันครับ ดู มือซ้าย มือขวา สั่งต่อกันแล้ว ป่นเห็ดปลวก กินข้าวเยอะๆ กินข้าว ไปกินใกล้ที่นอนหน่อยไง มดมันขึ้น
มดมันขึ้นนะ
เนี่ย มากินที่นี่เนี่ย กินกับยายเนี่ย
ไปนั่งกินกับยาย
นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนนี่ เนี่ยกินกับอะไรนั่นน่ะ
กับไก่
ไก่ย่าง เออ เอ็ด วับนี่ เด็กแก่นขอน มาใหม่ มาสองคนมาเพิ่ม เริ่มจะป่วน นะกินกับยาย สายป่วนมาเยอะ <laughs> ยายกินแกงโอ้ ป่นเห็ดโคน ตั้งใจกินนั่งกินดีๆ เดี๋ยว งูมันจะโผล่ออก กิ้งก่ามันจะโผล่ออก นั่งไงนั่งขัดสมาธิ พับเพียบก็ได้
นี่ไง
นะ
แต่ไม่เขียน ไม่ชอบเป็นเขา
รสชาติยังไงยายเข้มหรือเปรี้ยว เปรี้ยว <laughs> ยอดมะขามดิยอดมะขามแก่ เปรี้ยว ใส่น้อยก็จืดอีกใส่น้อยมัน เปลี่ยน กะไม่เสมอหรอก ผู้สูงอายุ เน้นเปรี้ยวละดี เห็ดทุกชนิดเลยเน้นเปรี้ยว นอกจากเห็ดเบื่อ จะเลี่ยน หอมดิ
ไอ้ลูกกูนะ
พริกที่เราปลูกเองเนาะ ตอมัน เกิดใหม่แล้วมันสวย แต่มันร่วงหน่อย มดมันกัดขั้วมัน แค่นี้แหละครับ FC ทุกคนขออนุญาตกินข้าวครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตามชมคลิป เก็บเห็ดปวกด้วยนะครับครั้งแรกในชีวิตที่มาอยู่ภาคกลางเนาะ
อะไรกัน อะไรกัน
มาอยู่นี่ยายเขามาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว10 กว่าปีแล้ว เพิ่งจะเห็นเห็ดเกิดที่นี่ <laughs> ผมก็มาอยู่ที่หลังนะ5-6 ปีแล้วเนาะ
แต่คำที่
แต่ไปถ่ายคลิปที่นั่นตั้งหลายปีแล้ว
พวกเขา
2-3 ปีแต่ เพิ่งจะเห็นเห็ดเกิดตรงนั้น
ขยับขึ้นมา
เห็ดปวก เห็ดโคน
กินให้หมด
อิ่มแล้วบอกอ่ะ
เว้ย
แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับแซ่บๆครับผม กินไม่หมดเนาะ เผ็ดก็ไม่เผ็ดหรอกเลย พริกสดๆใหม่ๆ แต่ซีดๆเฉยๆ เคยชินไง อาจจะเผ็ดที่ครกเราที่เขาตำพริกอันเนี้ยนะ พริกแห้งอ่ะ เผ็ดที่ครกแหละ เขาตำพริกแห้งค้างไว้ แซ่บๆ